มาได้เวลากินข้าวแล้วนะเธอจ๋านี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กินข้าวกันนะจ๊ะ อืม นี่ เป็นไงคะไหนบอกอาการสิวันนี้เป็นไงมั่ง ดีไหม พอพูดดังๆดีอะไรดีจ้ะ ฮะ ดีจ้ะไม่ใช่ดีจิต <laughs> พร้อมกินข้าวยัง พร้อมค่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ นี่ วันนี้มีจับไฉ่ค่ะแล้วก็มีไข่เค็ม แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วจ้า หมอนเนี่ยเห็นไหมมีบูบูด้วยเห็นป่ะเนี่ยบูบูเห็นตัวเองไหมเนี่ยเห็นไหมคะ เห็นสวยไหม <laughs> สวยกล้าพูดเนาะอ่ะอ้ามก่อนอ้าม มีบอกเห็นตัวเองสวยด้วยนะเนี่ยมองไว้เนี่ย เห็นไหมคะกินข้าวเยอะๆนะ เอฟ ซี เขาเป็นห่วง รู้ไหมคะวันไหนไม่ได้ลง เอฟ ซี เขาก็จะถามหาเวลาเอาหกอย่าพึ่งนี่เห็นตัวเองไหมคะสวยเหรอ เออเอาสวยก็สวย อยู่ร้อยปีใช่เปล่า ใช่ไหมเออ <laughs> เดี๋ยวคนดูแลไปก่อนนะ นะเออ อ่ะ อ่ะอามเนี่ยเห็นตัวเองไหมคะอ่ะอามเนี่ย เอออ่ะ อืมอ่ะอึบอึบ เช้ามาวันนี้เก้าโมงครึ่งค่ะสถานการณ์ปกติไม่มีอะไรโลดโผน อากาศเย็นคุณนายนวดขาก็โอยโอยไอไอไปตามสภาพ เส้นมันตึงเลย แต่ก็ยังดีขึ้น อันนี้เราก็มาดูแลเขาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกินข้าว อืมดูแลเขาก่อนให้เรียบร้อย เก็บ ทุกอย่างแล้วก็ ผ้าปูก็ยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน นางก็จะอ่อนล้าไหมไม่อ่อนล้าวันนี้แหละสดชื่นสงสัยเมื่อคืนนี้ได้นอน เก้าโมงครึ่งค่ะ เป็นเวลาที่จะต้องมาป้อนอาหารอ่ะอ้ำอย่าหลับสิคะอ้าม ตามนี้เลย มา เปลี่ยนกางเกงเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่ามัวแต่จับเนี่ยนี่เนี่ยเป็นการสู้รบกันระหว่างเธอกับฉันคุณนาย เอานะวันนี้ไม่ค่อยโอเคเลยหน้าบุดบิวเบี้ยวเบี้ยวหนึ่ง อ่ะ สองอันนี้บริหารหัวเข่าหน่อยค่ะนี่เป็นกุ้งเลยอ่ะโอ้ยดูหน้าไม่รับประเทศเลยวันเนี้ย สี่ ห้าก่อนกินข้าวนะคะทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จัดการ บริหารขาหน่อย เจ็ดเท่าไหร่แล้วไม่รู้ คุยแล้วจำนับไม่ได้ไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งหน้าหนาวมันก็จะตึงไหม ใช่เปล่าทำแล้วดีไหมเธอ ดีไหม ฮะไม่โต้ตอบ อืด นะ มาเอาเท่าไรแล้วไม่รู้อ่ะอ่ะ อีกทีอีกทีอีกทีงั้นก็ หน้าไม่ค่อยเอาประเทศแล้ววันเนี้ย อ่ะเหยียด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 อ่ะเอาขานี่มั่งขานี้ไม่ปวด แต่ก็ต้องทายานะคะหนีบไว้อึ๊บอึ๊บ นะ ไม่เอาก็ไม่เอาเก่งไปหมดอ้าวมา เอาขาขึ้นนะคะหนึ่ง โอ้ยอย่าเกี่ยวกันที่ขาขาเนี่ย หนึ่งโอ้ยยังจะอุตส่าห์เอาขามาเกี่ยวกันอีกเธอ อ่ะเอาขามาเนี่ย วันนี้ไม่ค่อยร่วมด้วยเลย หนึ่งสองสามอึด ตายแล้วจะเอาขาอ่ะหมอนเข้าหนึ่งสองสามอึ๊บ พอแล้ว นางไม่ค่อยร่วมด้วยเลยเตรียมหนึ่งสองสามอึดอ่ะ ตามนี้เลยอึ๊บมาอย่าอย่าเกี่ยวกันที่ขาขา ตามนี้เลยค่ะเดี๋ยวกินข้าว มาหันขามาฮึบ พอยังพอ พอแล้ว